บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะ คุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่าน FC เรามาต่ออยู่นี่ครับผม มองคุ้มฝ้าเขานะครับผม ยกโฟมมุงหลังคานะ FC นะ ตอนนี้เสาหน้าก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้ายาวนะครับผม หลังสั้น ต่อไปก็จะเป็นการวางแปนะครับ จันทันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม คืองานนี้จะประหยัดไม้ จะไม่ใส่ตัวจันทันพรางตรงกลางนะครับผม เอาจันทันหลักตรงหัวเสาจบนะครับ FC เดี๋ยวเราจะขึ้นไปวางแปด้านบนนะครับ วางแปให้มันเวลามุงจะง่ายๆ นะครับผม ไป ขึ้นไป นี่แล้วก็ เดี๋ยวผม โอ้ ต่อแบบไป ฮะ เดี๋ยวผมจะทำเนี่ยก่อน เดี๋ยว
นั่นล่ะ พวกคิดที่ตู้เจอกัน
มันคิดว่า
คอนที่
ไปล่าง
เจอกัน
ตัวนี้ ตัวนี้เลย
ฮะ
ตอกบนก่อน ตอกเปบนก่อน เดี๋ยวไม่ต้องลง เอาไป เดี๋ยวเอาไปลงเนี่ยมัน เดี๋ยวให้ต่อ ต่อเลย ต่อเลย มันเลยนะ เดี๋ยวดึงขึ้น ตอนนี้ได้ฉากจะทำยังไงดีมันจะ ไหนเนาะ เนาะ แต่เนาะ ทางสีบูตกเนาะ เดี๋ยวอยู่ทางสีไป ดู เดี๋ยวมันจะตก เจอกี่ ก็ไม่ได้นี่ นี่ ได้ไป ฮะ แบบบู ให้บูงานที่ละงาน ได้ฉากบ่ได้ฉากละ เบื่อเนี่ย ตามนี้อยู่เนี่ย ดันมาฝั่งนี้ ทางสีอะ
ก็เจาะสิโยสิโยมันจะนั่งวิ่งต่อ
ลงไปแนวเปนะ เจอไอ้ เห็นเนาะ
เสมอเลยเด้อ
เสมอ ไปได้โจรบิดเปปืนแบบเนาะ โอเค มา เดี๋ยวนี่แหละ ต้องได้ฉากแล้วนะครับ มา มัม ตะปูซี ใส่เป วางเป วางเป เป เป งาน 80 ไม่ใช่งาน 100 นะครับผม FC ทำ 30 ป่ะ โอ้ ตกใจสุดเมื่อลุงดุมพูดแบบนี้นะครับผม งาน 30% ความละเอียด 30 <laughs> โอ้ย ฮอด 70 ด้อยไปเนาะ เขาบ่จ่ายตังค์เด้อ นี่ ตัวนี้ ไป ไว้ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปเหรอ
ฮะ
ไว้ถ่ายคลิป เออ ตีนั่นเลย ถ่ายคลิปมึงตีเนี่ย ก็เยอะเลย สรุปเลย
ไป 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 ไป
โอ้ย สเปซไปตะมึงก็มึงไงตะ โรไปโม
เอา เจอเปียวตะเปียวเจอไป
อ้าว อย่าพูดมาก เดี๋ยวหักเงินฟ่อนๆ นี่นะ ก็นะครับผม เป็นตรงกลางสัก 7 เซน แปสองด้าน ตรงสันจั่ว พอ เอาวัดบ่เนี่ย แต่เม็ดดูดม ไม่เหรอ
แต่ฮับกี่นี้ กุมมือตะกี้
โอ้ วัดลงมา 2 เมตร 20 กุมถ่ายทีนึง แต่งก่อนเลย <laughs> โหละ แต่เม็ดละ วัด 2 เมตร 20 จะได้ยังไงอะ มีเยอะคุกได้ยังไง ไป ไป สวัสดีครับ ว่า ควันมา เดี๋ยว วัดฝั่งโน้น 2 เมตร 20 บ่าวเฮียบอกว่า ลุงงาก็ต้องไปทวงค่าเครื่องมือแล้ว เครื่องมือแกมีเลื่อยใบเดียว เออ เลื่อยก็มีประโยชน์ เพราะว่าเลื่อยเราตัด ผมไม่มีอะไรนะ FC นะ ช่าง มีแต่ฝีมือนี่แหละ ฝีมือก็ลุงดุมบอกว่า 30% ตกใจสุดเลย ความละเอียดให้ 30 ผมอุตส่าห์ให้ 80 <laughs> ยี่เหรอ 2 ยี่เหรอวะ ขอบล่าง 2 ยี่ สวย นี่ก็มาร์กตะปูไว้แล้วตรงที่เราจะวางแป แปมา แปมาเลย งามรถ ตัวบ่งามบ่เอา FC
ไปนะ
เอาขีดเส้น เอาขีดเส้นก่อน ขีดเส้นแนวแปก่อน จะได้ลากลงไป <laughs> ฮะ มันรู้ เออ เลยตัดทิ้งเอา กะเอาเลย นี่ เอาตรงวัดตรงหัวเสาก่อน เอา เพราะว่าบางจันทันเราจะว่าแล้วเนาะ ความโค้งความไม้ต้องให้ตรงข้ามกันนะครับ เวลาตอกมันเราจะไม่ต้องไปจัดจันทันอีกนะครับผม FC นี่ก็งาน 80 ไป ลงไป ฝั่งนี้ได้ก็ต่อก่อน เมื่อกี้ โค้งเหรอ ต่อฝั่งก่อนเนาะ
โอ้
ตัดหน้าไหมนะ ตัดให้ตกขีดนะเนี่ย เดี๋ยวเบื่อ บอกยังว่าจะตีปูตีกูเลย <laughs> อ่ะ พอแล้ว เกลี่ยเคียง เออ เอา ตรงขีดที่เรามาร์กไว้ แม่นบ่เปยังดุนหล่นวะ โอเค นี่ ดันออกนอกหน่อย ดันจะทันออกนอก แต่มันโค้งงานไม้ มันต้องจัดให้มันได้ครับ โอ้ เล็บตีนพี่บ่าวคือดำแต่ว่าเว้ย เดี๋ยว ตัว
นี่
จ้า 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 ดัน นี่ได้บนล่างนะ ได้เปบนล่างแล้ว สามตัวพอ บ่าวเฮียวก็ตีตะปูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เอาอันนี้ตีนี่ป่ะ อันนี้
เดี๋ยวนะ
เฉลี่ยตรงกลางนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะวัดเปตรงกลางเอฟซีนะ สูตรง่ายๆ คือเอานี่ 3 เมตรเกาะ ตอนนี้เราได้เปบนเปล่างแล้วนะครับผม เกาะล่างนะครับ เกาะล่าง
ไม่ได้ทำเลยอะ
เกาะล่างชนเปบน 2 เมตร 10 กึ่งกลางก็เท่าไหร่วะ 2 เมตร เมตร 5
เมตร 10
เมตร 5 เมตร 5 ครับ เมตร 5 ก็ตอกตะปูไว้เลย เปอยู่ด้านบน เมตร 5 ก็ตอกตะปูไว้เลย เปเราจะขี่อยู่ด้านบน เมตร 5 5 แล้ว วิชามาร นี่ เมตร 5
วางเลย
เปจะอยู่ด้านบนครับผม เมตร 5 เปวางด้านบน ง่ายๆ เดี๋ยว ทำตามสูตรก่อน เกาะล่าง เอา ขึงเอ็น ขึงเอ็น ทำแนวตรงกลาง โอ้ ดีมีฟางไอ้นั่น ไม่มีฟางยุ่งเลย ไป โอเค ใส่สามตัวพอ อย่าใส่เยอะ เปลืองนะครับ งานเราให้ฟางเยอะๆ พี่นะ โอเค สามตัว มัมเลย แล้วก็เล็งดูไอ้จันทานด้วยมันตรง ถ้าตรงก็จัดการเลย ล็อกเลยนะครับ เน้นตะปูสี่นะสำคัญ เดี๋ยวลมจะเอาหลังคาไปนะครับ นี่ ตามเนี่ยตอกไว้ นี่ผมช่วยบ่าวเหี่ยวก่อน ตอกตะปูคนนี้งอ ไม่รู้จะว่าไงเลย ตอกตะปูต้องมีศิลปะอยู่ดิ ดูบ่าวเหี่ยวตอกเลย ไม่มีงอ บ่าวเหี่ยวงอสามครั้งแล้ว นี่ เดี๋ยว ดันเข้าหาตะปู งานไม้ต้องแบบนี้ เอ้ย งานไม้ ตีตะปูยากเลย ดูพี่บ่าวเนี่ย ไม่มีงอ นี่ เขาตีก็สั้นๆ แต่ว่าไม่มีงอ เพราะว่าเราต้องมีสติสมาธิไง เพ่งไปที่หัวคนตีเหรอ จบนะครับผม โอเค เอา ต่ออีกบึกละ โอเคนะครับผม ก็วางแปบนล่างได้ไหม วางแป โอเคนะครับผม ก็เดี๋ยววางแปด้านหน้าต่อนะครับ วางดูสังกะสีแล้วก็โอเค ได้ฉาก ได้ระดับ แจ๋ว สวัสดีครับ